สวัสดีครับน้องฟิว
จ้า
วันนี้เพื่อนมาทำอะไรเยอะแยะเลยลูก
มากินหมูกระทะปลาปู
ใช่เหรอ
ใช่
ในวันอะไรคะ
วันเกิดจ้า
ตอนนี้น้องฟิวก็หาน้ำแข็งมาบริการเพื่อนอยู่นะครับ ใช่ไหมเพื่อนพอเจอกล้องเงียบหมดเลยอ่ะ <laughs> เมื่อกี้เสียงดังกันมากเลยนะได้ยินถึงห้องโน้นเลย
ฟิวเขิน
ใช่เหรอ แนะนำตัวกันหน่อยเด็กคนแรกน้องเลยครับ
น้องโยค่ะ
น้องโยนะครับ คนที่สองแล้วคะลูก
ไฟฟ้าค่ะ
คนที่สามแล้วคะ
น้องนาค่ะ
คนที่สี่อะลูก
ตั้งหญิงค่ะ
น้องเดือนค่ะ
อุ้ยน้องเดือนว่างั้นน้องฟิวได้ยินไหมลูกน้องเดือน หนูมีคู่แข่งแล้วนะฟิว
น้องเดือน
คู่แข่งน้องฟิวก็น้องเดือนหนูตึงอ่ะ
เอาแล้วลูกฟิว
อันนี้ทานอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
ฟิว
หมูกระทะนะครับ
เขาให้เจ้าของวันเกิดกินก่อนดูดิเพื่อนไม่กล้าเปิดดูดิ
เหรอ
อร่อยไหมลูกกินได้แล้วเจ้าของวันเกิดเปิดแล้วลูกอ่ะอันนี้แม่ช่วยย่างเฉย
ที่เหลือ
โยเหมือนจะอายนะเราอ่ะ
หนูไม่อาย
ใช่นะ ทำตัวปกติลูกทำตัวปกติ
หนูไม่อาย
ไม่นะ ปิดเลยนะ โอเค
หนูไม่ชอบกล้อง
ก็นี่แหละครับวันนี้เพื่อนๆของฟิวนะครับมา Happy Birthday ที่บ้านนะครับ ก็เป็นวันเกิดน้องฟิวนะ
ไม่ใช่น้ำแข็งใสปะ
น้ำแข็งใสจะทำยังไง
อะไรอันนี้คือ
ม.4 ต่อที่ไหนกันบ้างเนี่ยแต่ละคนเนี่ย
ต่อที่เดิมมาประกอบ
หนูก็ต่อที่เดิม
บางประกอบ บางประกอบหมดเลยเหรอลูก
ใช่
ไม่มีใครย้ายเลยเหรอ
ไม่มี
เดี๋ยวฟิวก็ย้ายมาบางประกอบ
เราเพื่อนไปเป็นสาวอาสา
แต่ไม่เป็นไรหรอกใกล้กันเดี๋ยวแวะไปหากันได้ใช่ไหมลูก
มาหาไหม
<laughs> จบนาบอกว่าวันนี้เดี๋ยวจะเล่นกีตาร์ Happy Birthday ให้ฟังเอ้ยใช่ไหม
ใช่
โอเคใช่ก็ได้
มาแบบงงๆเลยพ่อคุยกับฟิลตอนไหนวะเนี่ย
นี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แม่ก็รู้ว่าเตรียมไปแล้ว
เห็นบอกว่าเตรียมคอร์ดพิเศษมาด้วยใช่ไหมลูก
พิเศษด้วย
ตามฝันเวอร์ชันรีมิก
ใช่ไหม นี่เลยมา
เพื่อนเขารู้จักหมดเลยนะเนี่ยตามฝันเนี่ย
จริงไม่ได้เหมือนดวงดาว อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
ตัวยักษ์ไหม
สุดยอดไหม
ยอมมาก yummy yummy อร่อยไหมคะ อร่อย
อร่อยค่ะ
อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ
ไม่บอกลองมาชิมกันดูค่ะที่นี่เลย
ใต้คอมเมนต์น้องฟิวอร่อยไหมคะ อร่อยมากสุดยอด
ไม่เชื่อ
แล้วคือกระซิบเลยไม่อร่อยแน่
ไม่พูดค่ะ
ออร่าจับมาเลยอ่ะ
หาอะไรทำกันไหม
มา
เป็น feel คอนเทนต์เนี่ย
คอนเทนต์เกิน
เริ่มมาคอนเทนต์
อันหนึ่งสองสาม
สลับขึ้นบก
ทำอะไรอ่ะ
เออทำอะไร
ทำอะไรก็
ร้องเพลง
คือมันจะมีเพื่อนคนหนึ่ง
ทูดออแดไปทูดออแด
ได้
ไม่เอา
เอาไหมล่ะ
เฮ้เฮ้
ก่อนได้อยากให้เจอมาก่อนเอ้ยอันนี้เอ้ยอันนี้ มึง
นี่
เมายังเต้บอกเมายัง
ยังหมูเมาหมู
ไม่มี เออมาเกิด เออไหนเกิด
หายหน่อย
ว้าย
เอ๊ะกันมาก่อน
ไม่แล้วน้ำมันสั่น
หลุดมาอีกเดี๋ยวก็ไปนอนกัน สรุป6 โมงทุกคนตื่น
มันมีเค้กอีกอย่าลืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลัวไปฝากไง
ตอนนี้นะคะเรากินเสร็จแล้วพี่ฟ้าก็กำลังล้างจานให้นะคะอ่ะพี่โยอ่ะกินหมดแล้วอร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลย แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าปีนี้เป็นปีที่ 15 ของพี่ฟิวที่พี่ฟิวเกิดมาบนโลกก็อยากให้ทุกคนนะครับร่วมอวยพรพี่ฟิวได้คอมเมนต์เลยก็เป็นปีที่ 15 ขอให้เป็นปีที่ 15 ของพี่ฟิวที่ดีที่สุดและขอให้พี่ฟิวเป็นตัวของตัวเองสักทีขอบคุณจ้า
พี่หญิงคะอร่อยไหมคะ อร่อยมากโอเคงั้นก็เดี๋ยวดู <laughs> งั้นก็เดี๋ยวดูกันนะคะว่าหลังจากนี้เราจะทำอะไรกันต่อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ชีวิตอันนี้ถูกแล้วปะ
วันนี้วันเกิดค่ะ
วันเกิดพี่ฟิว
แล้วพี่ฟิวอยู่ไหนอยู่
อยู่หลังกล้อง
นี่แบบเจ้าของวันเกิด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือเค้กของเรานะคะทุกคน
ไม่เคยอยู่ไหนอะไม่ตอนเนี้ย
ยังพังมาดึง ไม่ได้กิน
คอนเทนต์หนึ่งอะคอนเทนต์อะ ยาเปล่า
แก๊สมันหมด
แกมันหมด
ขยันเขย่าจุดจังค่ะแม่เดือนมีแก๊สไหม
อยากจะสร้างคอนเทนต์
เดี๋ยวได้คอนเทนต์แล้วเนี่ยไอคอนเทนต์ลง TikTok เยอะทำเลยไอ 3 2 1 0 This is my day
เดเด
ตาย
แม่แก๊สไม่ติด
มึงเมาแต่มันเหมือนแบบที่เป็นอะคริลิกอะตัวอะคริลิกอะ
รอไม่ไหว
มาแล้วมาแล้ว
โย
มาเร็วๆ energy energy
โอ้ energy
เอ
เย้ในที่สุดแล้วก็มีไฟ
เฮเคชูขอภาษาญี่ปุ่นได้ปะ
ฮะ
เอ้ยอันนี้มันเกาหลีว่ะ
ชูกา
มาเร็ว energy energy
ปิดไฟปิดไฟฟ้าปิดไฟ
หันหน้าเค้กก่อน
เอออะไรเงี้ยเออ
มา
เราโยก่อนโยเร็ว
นะ
ๆโยร้องเพลงในห้องน้ำเร็วมามามา
ไหนบอกจะเล่นกีตาร์
หนึ่งร้องนะยังไม่ถ่ายหรอกถ่ายก่อน
เออถ่ายถ่าย
เดี๋ยวพี่ขอถ่ายด้วยหน้าถือกล้องให้หน่อย
มึงตั้งไว้ก็ได้ไหมอุ๊ยหายใจทีเหมือนอะไรจะหล่น
Happy birthday
มา
หน้าถือไว้นะเร็วๆถือไว้
หนึ่งผมไม่สวยนะหนึ่งโยร้องในห้องน้ำนะ โยเปิดให้หน่อย
อะไรอ่ะ
โยตกฟอร์มยัง
เออ
เอ้ยเจ้า
Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday ยังไม่เสร็จ Happy birthday to you โยเปิดให้หน่อย Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อธิษฐานก่อน
มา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 
ขอ
ขอให้เจอเด็กอัดสัมที่จริงใจ
ยัง เทียนจะหมดละ
เออใช่ไหม
อัดสัมที่จริงใจอัด
ยัง
จบแล้ว
จบแล้ว
นานจังอะ
เอาเราจะสมหวังไง
หลับ
มาอย่าจะเป่าทีละเล่ม
มามาหนึ่งสอง
โอ้
ฟิวมันต้องเออเอาเอาอีกที
เปิดไฟเปิดไฟ
ไม่จริง
กิน กลับมาปุ๊บไปนายโย นากินเทียนปะกินได้นะมันเป็นเทียนกินได้
เออโลกเว้ยแย่มึงแบบนี้
เจ้าของมันเกิดกินก่อน
กัดเดี๋ยวมันไม่เอา
เนี่ยแหละช้อนเลยแล้ว
ไม่กินหรอก
มันคือบูกี้ใช่ปะ
บุกี้มันคืออะไรวะ
มันคือเป็นบราวนี่ผสมคุกกี้กลายเป็นอะไร
บู
กี้
โอเค
บูกี้นั่นมาชื่ออันนั้นอะชื่อไอจีฟ้า
เออ
ไม่ใช่
ไม่บุกลี
อ๋อ
อย่าแซวเขินเขินชื่อจีตัวเองว่ะ
ไม่อันนี้คือเล็งเลย
ไม่แล้วอันเนี้ยกินยังไงไม่เอาจะกัดตรงนี้1 2 3
อ้าม
ยังไม่ได้รูปเลยอะ
เออถ่ายไหมล่ะ
ไม่เอามากิน
เอาเข้านี้อะ
ไม่แข็งได้ไง
ฟิว
เอามากันนะคะอันนี้ก็โตใจมาพี่
ไปไหนได้
มา
อันนี้
energy
มันมีครีม
energy
เมื่อวานเคยกินแล้วมันเป็นครีมแบบครีมเหนียวๆอ่ะ
อันนี้มันหลอกดาวอะ
ไม้ติ่ม
มันจะติดหัวเนี่ยหมีอ่ะติดหัว
อร่อยนะ
คือจะกินยังไงอันนั้น
อะไรมันคือกินได้เลย
ได้เลย
ต้องจกแล้วหญิงขนาดนี้มันก็กินไปทั้ง
เฮ้ยอันนั้นคืออะไร
กินได้ไหม
มันเลี่ยนเลย
ช็อกโกแลตปะ
เค้กใหม่ไง
ไม่เห็นว่าที่มันเป็นเหมือนเขาตั้งเป็นเป็นแนวแล้วเนี่ยไม่รู้มันร่วงอ่ะปักเด็กร้องไห้อ่ะ
หยิบจู้มันจู้อยู่ไหนนะจู้อยู่ข้าง
มึงทำไมมัน
เมื่อกี้ข้างล่างมากแต่ข้างล่างมันแข็งอ่ะ
มึง
นอนไปเรื่อย
ชั่วโมงนึง
รู้สึกว่าปีนี้ผ่านไปไวมากเลย
เออใช่ปะ
เดือนนี้ช้า
เพราะว่าเป็นเทอม
เดี๋ยวเดือนหน้าก็ไวละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กัดยังไงวะ
เทาะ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 
อยากทำคอนเทนต์แบบผัดกันกินอย่างเงี้ยช้อนใครไปช้อนใครวะไม่มีอ่ะไม่ช่างมันกินปกติแหละมา
ทำไมมันถึง
อยากกินบุกกี้ห้างเนี่ย
ปีมีดมาอีกปีมีดมานี่เรามาหยิบมาหยิบมาเอาถ้วยมาหนึ่งเอาถ้วยมาหนึ่งจานก็ได้มาอย่าฝืน <laughs> อย่าช้อนมันจ้ะ
ไม่ได้แบบ
อืม
ข้างล่างมันกินไม่ได้
ขังก่อนโยถ้าไม่ออกมาจะหมดแล้วนะ มา มีดก็ไม่อยู่เอาอยู่ว่ะ
ไม่ถ้าคือแข็งแล้วเมียไม่อยู่โอ้โหว่าแต่ต้องเค้กแต่เค้ก
เคยเห็นคุกกี้ที่มันแบบเคาะกระตกอ่ะ
มันเคยเห็นคลิปว่าที่เขาทำมันเนี่ยคุกกี้ให้พี่อ่ะแล้วมันแบบ
ได้อยู่ขอชิมหน่อยไข่แน่
คิดถึงบ้าน
นานก็ได้กลับแล้วอย่าทำแบบนี้
ใครวิ่งกลับทางเดียว
ใครข้างบนอะไรวะ
เอาเลยนะอันนี้อร่อย
กูดูแก
รู้สึกว่าล่างสุดอะอร่อย ลงไป
ไม่
น่ากลัวเลย
นี่
เฮ้ย
ได้เหรอ เราทำทำไมวะ
ไม่มันชิ้นใหญ่เกินแล้วไปข้างบนมันมีครีม
เซเลอร์มูนปะ
อันนี้กินจริงเหรอ
อ่ะลองฟิวกินดิ
กินดิ
มันคือช็อกโกแลตกูว่ากินเลย
มันคือ white chocolate ร่วมสาบานมาเฮกูกัดกัน
มิ้นท์มา เฮ้ย
เอาเหี้ยอะไรมามี
เออเคยเห็นเซรามิกปะ
มึงกัดมึงกัดไปมึงกัดไป มึงกัดไป ไอ้นะ ร่วมสาบาน
จะอ้วก
ยังไม่อ้วก
เฮ้ยเหรอ
มันก็ white chocolate ธรรมดาเนี่ย
มึงเยอะเลยอะ
นา
หนึ่งสองสาม
อร่อย
หนึ่งกัด
อยู่มันทำนะ
เมื่อกี้แล้ว
แม่กูแตกเลยกู
มันจะลงแฮป
แม่กูมึงเปลี่ยนมาที่พี่กูซื้อไอโฟน มันแตกแล้วเดี๋ยวให้แม่เห็นหรอ
แม่ดูคลิปนี้ค่ะ แม่นี่ปากไว้เหมือนเดิมเนาะเราโยนมากิน
ข้าวอร่อยสุด
กินดิ
เหรอ
มันก็เหมือนอันนี้แหละแค่เล็กกว่า
เข้าไปกว่า
ไม่แล้วอันเนี้ยใหญ่เกิน
อิสตี
มึงก็ ทำไมเขาไม่ทำดูบุ๊กทั้งก้อนเลยวะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันไม่ฉีดตูดอยู่
ให้โยกินเลย
มันช้าจัง มันช้าจัง
ทำแบบ ข้างบนมันเหมือนแบบมันเป็นเหนียวเหนียวเหมือนนมเหนียวอะ
เออแต่มันคือครีมนะ
จบวันนี้คืออ้วนกันแค่3 คน
อ๋อที่เหลือเขารู้ไงว่ารู้น้ำหนัก กูจะเอานอนนะ
แดกมึงแดกไปก่อนเนี่ย
กินไม่ได้อะ เหล็กหลุด กินวะ สีเหมือนเสื้อฟ้าเลย สีครีมอะ
ไม่โหมันเกิดใครอะ แบบ
เป็น กดยัง
กดแล้ว
กดผิดหมด
ฮะ
มาค่ะอวยพรน้องฟิวหน่อยค่ะคนแรกพี่หญิงอ่ะ
ก็ขอให้พี่มีความสุขมากๆแต่ก็มีความสุขอยู่แล้วแหละอยู่กับพวกเรา แล้วก็ไปโรงเรียนใหม่ก็ขอให้เจอเพื่อนดีๆคอย support เหมือนที่พวกเราทำอยู่ตรงนี้ ค่ะขอให้เจอความรักดีๆอะไรอย่างนี้ นั่นแหละ รักฟิลมาก
โย
ว่า
อวยพรหน่อยค่ะ
ก็อย่าเข้ามาใกล้มันน่ากลัว ขอให้ โรงเรียนใหม่ที่ฟิวจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ขอให้เป็นโรงเรียนที่ดีและเป็นประสบการณ์ที่ดีของฟิวแล้วก็ ขอให้ฟิวที่โตขึ้นไปเรื่อยๆได้เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นทุกๆปีรักฟิวจ้าอย่ามาใกล้มันเขิน
น้องแม่
มา เริ่ม energy
ขอให้ฟิว
น่ารัก มีความสุข เรียนดีๆ เรียนเก่ง เย่แค่นั้นแหละ
พี่ฟ้าค่ะ
ค่ะ ก็ขอให้น้องฟิวนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สวยๆ ขอให้ได้เป็น ambassador ของ Dior ค่ะ ขอให้ไปโรงเรียนใหม่นะคะ ก็แบบ ขอให้เจอเพื่อนที่เข้าใจปะ แค่นั้นแหละ
โอเค งาน งั้นก็สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ทุกคนแยกย้ายกลับบ้านจ้ะโอเคไปแล้ว บ๊ายบาย